จากคนที่เป็นโรคมะเร็งระยะที่ 3 ตอนนี้ครับ กลับมาเป็นคนปกติไม่พบเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่นุช นุชนาถ พัฒนันทวงศ์นะครับผม
วินาทีที่คุณหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งระยะที่3เป็นระยะที่ลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง มันเหมือนเราตกหน้าผาลงไปซ้ำอีกรอบหนึ่งในชีวิต แต่ก็มีมือเด็กน้อยผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เข้ามากุมมือเราแล้วบอกว่า แม่ แม่สู้ไปกับทีนะ ทีเชื่อว่าหัวใจของแม่แข็งแกร่งพอที่จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ เราจะสู้ไปด้วยกันนะแม่นะ หันไปสบตาของลูกน้ำตาที่กำลังจะร่วงมันหายไปหมด เราจะอ่อนแอไม่ได้เราต้องสู้กับมันเพราะเรายังอยากเห็นอนาคตของลูกเราตอนนั้นก็ยังหาทางออกไม่เจอก็เลยปรึกษาป้าน้อง ป้าน้องบอกว่าเอ้ยมันมีผลิตภัณฑ์ของบริษัทดิไอคอนนะอย่างน้อยก็ช่วยบำรุงร่างกายเราได้ป้าน้องก็เลยส่งคอลลาเจนมาให้ลองทานก่อน2กล่องเช้า1ซองเย็น1ซอง จากที่เราเคยเจ็บหัวเข่าเราสามารถกลับไปเล่นกีฬา extreme กับลูกได้กลับไปมีความสุขกับลูกได้ เนี่ยแหละค่ะมันเลยทำให้เราเปิดใจรับผลิตภัณฑ์ของบริษัทดิไอคอนเข้ามาไว้ในหัวใจของเรา23 มกราคม 65 เข้ารับการผ่าตัด นั่นมันคือวินาทีที่เรามีความสุขที่สุดในชีวิตค่ะ เรารู้ว่าเราจะได้ไปต่อแล้วล่ะ หลังจากนั้น เราก็ต้องเข้ารับคีโมค่ะวันที่เข้ารับคีโมเนี่ย พี่นุชได้เอาผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่พี่นุชทานของบริษัทดิไอคอนไปให้คุณหมอที่เพื่อให้คุณหมอพิจารณาว่าอะไรที่เราจะทานได้บ้างคุณหมอก็เอาไปดูแล้วก็ดูข้างกล่องแล้วคุณหมอก็บอกว่าโอเคค่ะ คนไข้ทานได้หมดทุกตัวเลยค่ะทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายแข็งแรง ทำยังไงก็ได้ให้เกล็ดเลือดมันขึ้นมาเพียงเพื่อที่จะรองรับเคมีเข็มต่อไปให้ได้จนครบ8เข็มจนกระทั่งพี่นุชเดินทางมาจนถึงเข็มสุดท้ายเมื่อวันที่28 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณหมอบอกว่าคนไข้คะเราตรวจว่าคนไข้ไม่พบเชื้อมะเร็งแล้วนะคะยินดีด้วยค่ะ เราจะทานทุกตัวที่บริษัทนี้ผลิตออกมาให้เราทาน
การที่พี่นุชเอาอาหารเสริมพวกนี้ครับไปคุยกับคุณหมอเนี่ยเป็นจุดที่ยืนยันอย่างหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราเนี่ยสามารถทานได้จริง ซึ่งหลายๆคนพยายามจะถามถูกไหมว่าเป็นมะเร็งรักษามะเร็งอยู่ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมได้ไหมทานได้ครับถ้าคุณหมอเข้าใจเพราะว่าอาหารเสริมก็คืออาหารอย่างหนึ่งถ้าเราเห็นการผ่าตัดที่ผ่านมารวมกระทั่งการให้เคมีบำบัดจนถึงวันนี้ ถือว่าพี่นุชแข็งแรงมากนี่คือความมหัศจรรย์ของร่างกายไงครับ คุณจะกินยาเป็นอาหารหรือคุณจะกินอาหารให้เป็นยาพี่นุชเลือกการกินอาหารเสริมให้เป็นยาดูแลตัวเองกระตุ้นภูมิต้านทานของตัวเองขึ้นมาผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าส่วนใหญ่ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งมักจะสูญเสียระหว่างทางตอนที่ให้เคมีบำบัดเพราะร่างกายสู้ไม่ไหวแต่ถ้าเราสู้ไหวได้เราก็จะเป็นผลลัพธ์แบบพี่นุชแบบนี้ครับผม
สวยไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนะครับผมเพราะว่าพี่นุชเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ให้คีโมแล้วผมไม่ร่วงเลยนะครับผมแล้วก็ผิวของพี่นุชนะครับผม
ไม่ไหม้เลย
ผิวเขาเรียกว่าเต่งตึงเป็นปกติเลยโดยปกติแล้วคนที่ให้เคมีบำบัดมานะครับโอ้โหผิวจะไหม้ไปเลยนะครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนนะคะเขาจะมีไดเพปไทด์ซึ่งจะช่วยในเรื่องข้อเข่าได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้น้ำไขข้อได้ดีถึงทำให้คุณนุชเนี่ยสามารถที่จะออกกำลังกายได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของวิตามินซีอะค่ะคุณหมอบอกเลยค่ะว่าให้ทานเยอะๆเพราะว่าเวลาเราทำคีโมเนี่ยภูมิคุ้มกันเราต่ำอยู่แล้วถูกไหมคะก็จะทำให้เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะทานเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้เหมือนเชื้อโรคหรือว่าเชื้อไวรัสเข้ามาในร่างกายและที่สำคัญนะคะการที่เราทานคอลลาเจนบวกกับวิตามินซีอะค่ะจะช่วยทำให้รากผมเราแข็งแรง นะคะพอรากผมเราแข็งแรงเนี่ย
ผมไม่ร่วง
มันก็จะทำให้ไม่หลุดร่วงสังเกตดูสิคะว่าคุณนุชเนี่ยทำคีโมมาปกติแล้วผมต้องร่วงแต่นี่ไม่ร่วงเพราะการที่เราทานคอลลาเจนแล้ววิตามินซีสูงสูงจะช่วยได้นะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมี
อ๋อค่ะใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
resveratrol นะคะอยู่3ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนดีแน็กใช่ไหมคะแล้วก็ตัวของกลูต้านะคะ resveratrol นี่เขามีคุณสมบัตินะคะพิเศษตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะป้องกันไม่ให้เซลล์กลายพันธุ์ก็หมายความว่าไม่ให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งและเซลล์ที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยนะคะเขาจะมีโปรแกรมฆ่าตัวตายก็คือ apoptosis คือฆ่าตัวตายมันจะไม่แพร่เชื้อมันจะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเนี่ยฝ่อ เพราะฉะนั้นการกระจายตัวถึงไม่เกิดขึ้นทั้งที่ไปถึงต่อมน้ำเหลืองแล้วนะคะอันนี้คือข้อดีของผลิตภัณฑ์ที่มี
ค่ะใช่ค่ะ
resveratrol ค่ะ
วันนี้นะครับผมทุกๆคนได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้กับนะครับผมสินค้าที่ดีที่สุดแล้วอย่าลืมไปบอกเล่าในสิ่งที่ดีๆแบบนี้ product ดีๆแบบนี้ให้กับคนที่เรารักด้วย
มันคือผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนชีวิตพวกเราได้จริงๆค่ะพี่นุชการันตีด้วยชีวิตตัวเองค่ะ